คนเป็นแบบนี้เยอะไหมคะ
ก็เยอะนะคะ
อืม
แต่คุณต้องดูแลเรื่องแผล
ค่ะ
ใส่ยา
อือฮึ
แผลหายแล้วคอยเอาสำลีอะค่ะ เข้าไปยัดเอาไว้
ค่ะ
เพื่อที่ให้ เล็บมันจะได้ไม่มาแทงเนื้อด้านข้าง
อืม
เพราะถ้าเกิดพี่คุณตัดเล็บไปแล้วอะค่ะ ข้างเล็บอะเนื้อมันจะแข็ง
อืม
เนื้อมันแข็งหรือมันเป็นแผลก็คือเนื้อแข็งเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วมันก็จะไม่หาย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณปล่อยให้มันเป็นแผลมากๆ แผลเป็นแผลมากๆ มันเป็นหนองมากๆ เล็บส่วนตรงนั้นนะคะ มันก็จะ เปลี่ยนทรง
อืม
ถ้าโดนกัดหนองมากๆนะ มันจะเปลี่ยนทรงคือมันจะทำให้เล็บคุณน่ะผิดรูป
ค่ะ
งุ้มบ้าง งอบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นแผลเราต้องแบบ กินยาหาหมอ
ค่ะ
ให้แผลลด แล้วถ้าไม่หายเราก็หาร้านตัด มันจะทุเลาเรื่องการเป็นหนองอะค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้นี่คือหนองกินพี่มาครึ่งเลยนะ
อืม
นี่ต้องนั้นนิดนึงนะ เลาะตรงนี้ออก คุณเป็นคนเลือดออกง่ายไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั้นผิดคาดละ ต้องรีบตัด อย่างนั้นรัดไม่ได้ คือมันช้ำมาก ถ้ายิ่งรัดแล้วถ้าเลือด มันนั้นน่ะ มันจะยิ่งออก อันนี้คือกดด้านหน้าแล้วเจ็บ เจ็บตรงนี้
อืม นิดหน่อยค่ะ
ต้องเกร็งนะ จะแสบ เราเป็นคนแข็งมากเลยอ่ะนี่เป็นมานานหรือยังเนี่ย
2 เดือน
โอ้ย ดู
ออกยังคะ
ออกแล้ว ดูชิ้น เรางัดยาก ดู ใหญ่ไหม
จ๋า
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่รู้คนตัดซาดิสหรือช่างซาดิส
ขนาดสนิท
อันนี้กดเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บจ้ะ
แต่เราต้องหายามาใส่นะ ให้แผลมันหายนี่ดู
อืมจ้ะ เบิ่มเลย
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่เอื้อมล้างน้ำเกลือใส่ยา